ถ้าชื่อตอนมีชื่อพิคาชูแบบนี้แล้วล่ะก็พิคาชูบทจะเด่นขนาดไหนกันหนอไปคุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องโปเกมอนในวันนี้นะครับออกแนวเป็นแบบว่าคัดตอนที่น่าสนใจจากภาคเจอร์นี่มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนาะซึ่งในภาคเจอร์นี่นะครับก็เป็นภาคที่ซาโตชินั้นเขาได้มีเรื่องราวที่ค่อนข้างเข้มข้นกับพิกาชูนะครับตรงที่ว่ามีการฝึกฝนต่างๆนานามากมายเพื่อที่หวังว่าจะได้ไปต่อสู้กับคุณแดนดี้ผู้เป็นแชมป์โลกผู้ไร้พ่ายอะไรแบบนั้นเลยนะซึ่งบทบาทของพิกาชูกับซาโตชิเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นมิตรภาพที่ผูกพันกันมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับมันก็จะต้องมีแบบว่า story ที่โยงไปยังพิกาชูโดยเฉพาะเลยอะไรแบบนี้บ้างในแต่ละภาคซึ่งวันนี้คัดมาของภาคเจอร์นี่ก่อนนะครับถ้ามีโอกาสทำคลิปแนวๆเนี้ยในของภาคอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในของอันนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องชื่อตอนที่มีชื่อพิคาชูนั่นเองครับปกติเวลาดูอนิเมะมันจะมีชื่อตอนใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้โปเกมอนก็เป็นเช่นกันครับมันก็จะมีชื่อโปเกมอนนู่นชื่อเทรนเนอร์คนนี้อะไรแบบนี้มาให้เราดูเพื่อที่จะคาดการณ์ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นไปในทางไหนนะครับโดยที่ว่าผมหาจากประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบกว่าตอนในภาคเจอร์นี่ได้มาเจ็ดตอนนะครับผมที่ว่าชื่อตอนมีพิกาชูอยู่นั่นเองวันนี้ก็จะออกเป็นแนวแบบว่าพูดถึงนะครับว่าแต่ละตอนมันจะมีเรื่องย่อเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วผมก็ชี้เป้าไว้ให้กันแล้วกันนะครับว่าเลขตอนไหนและทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะไปหาดูกันเองก็ได้นะครับรู้สึกว่าใน Netflix ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ของ YouTube เนี่ยมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเพิ่งดูมาแล้วก็เอามาเรียบเรียงเป็นคอนเทนต์ของคลิปนี้แหละครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยครับผมตอนที่หนึ่งเลยครับกำเนิดพิคาชูครับผมนี่ชื่อตอนก็มาแล้วนะครับคือเป็นตอนแรกเลยปูมาซึ่งก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันจะมีเรื่องราวการบ่งบอกว่าพิคาชูของซาโตชิก่อนจะมาเจอกันเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเขาเป็นพิชูมาก่อนแล้วพิชูตัวนั้นเนี่ยมี story อะไรยังไงบ้างซึ่งก็น่าประทับใจตรงที่ว่าพิชูตัวนั้นนะครับมีเพื่อนสมัยเด็กของเขานั่นก็คือลูกของการูล่านั่นเองครับการูล่าก็เป็นโปเกมอนที่จะแบบมีลูกอยู่ที่ถุงหน้าท้องตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับซึ่งนั่นแหละครับผมตัวพิชูก็ได้ไปรู้จักกับแม่ลูกคู่นี้นะครับหลังจากนั้นก็ได้เป็นเพื่อนกันก็จะมีการแบ่งพวกเบอร์รุ่งเบอร์รี่อะไรพวกนี้ให้กินกันด้วยแล้วก็เขาก็จะมีเรื่องราวการผจญภัยลูกการูล่าเกือบตกเหวแล้วก็มิวมาช่วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องราวตรงนี้และทีนี้ความน่ารักของพิชูตัวนี้นะครับก็คือปกติแล้วถ้าจะวิวัฒนาการเทรนเนอร์จะต้องเลี้ยงพิชูตัวเนี้ยให้มีค่าความเชื่องถึงที่กำหนดไว้หลังจากนั้น level up ปั๊บก็จะวิวัฒนาการเป็นพิคาชูเนาะแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้มีเทรนเนอร์เลยแล้วตัวของพิชูนะครับต้องบอกว่าในค่ำคืนนั้นค่ำคืนหนึ่งเขาก็รู้สึกอะไรบางอย่างต้องหันมามองลูกการูล่าราวกับจะบอกว่าฉันคงต้องไปแล้วล่ะนะอ่าและพิชูก็ไปจริงๆครับในค่ำคืนนั้นก็คือเดินออกจากถ้ำที่พักอาศัยของพวกการูล่าเนาะแล้วก็เดินไปยังแอ่งน้ำแล้วก็เดินไปตรงบริเวณใกล้ๆหน้าผาและตรงนั้นก็คือเป็นการวิวัฒนาการเป็นพิคาชูครับผมสมชื่อตอนจริงๆกับการกำเนิดพิคาชูนะครับเขาไม่ได้บอกว่ากำเนิดพิชูไงไม่งั้นเราอาจจะได้เห็นไข่ของเจ้าพิชูตัวนี้ก็ว่าได้นะครับอ่ะก็แซวกันขำๆซึ่งอันเนี้ยเป็นการปูมาดีแล้วแหละว่าในเนื้อเรื่องของภาคเจอร์นี่ มันจะต้องมี story ของซาโตชิกับพิคาชูที่มันจะต้องยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับแล้วมันก็ยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับการที่ซาโตชินั้นได้เป็นแชมป์โลกนั่นเองอะเนาะและตอนต่อมานะครับผมเป็นตอนที่สามสิบเลยครับผมแหมกว่าจะมีชื่อพิคาชูอีกทีหนึ่งเนาะตอนที่สามสิบจะมีชื่อว่าความขุ่นใจของพิคาชูความเหนื่อยใจของบาเรียสนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่ว่าซาโตชิเข้าแข่งขัน World Championship ไปแล้วนะครับแล้วก็จะได้ริโอรุมาแล้วด้วยเขามีการฝึกฝนต่างๆนานามากมายกับพวกโปเกมอนของเขาเนาะซาโตชิก็ให้แบบโปเกมอนฝึกนู่นฝึกนี่ใช้ท่าต่อสู้นู่นต่อสู้นี่เพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งเพื่อที่จะไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจที่รออยู่ในการแข่งขัน World Championship นี้ครับซึ่งประเด็นมาอยู่ตรงนี้แหละครับว่าตัวของซาโตชินั้นนะตอนนั้นโฟกัสไปยังเรื่องการฝึกริโอรุเป็นหลักนะแล้วพิคาชูเองนะครับว่าเอ้ยอยากฝึกบ้างอยากต่อสู้บ้างเพื่อที่จะพัฒนาฝีมือแต่ซาโตชิค่อนข้างจะเมินพิคาชูอยู่พอสมควรเลยครับพิคาชูก็เริ่มจะงอนแล้วนะและทีนี้มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่าคุณแม่ของซาโตชินั้นได้มาที่บ้านของศาสตราจารย์ซากุระงิแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันขอบคุณที่ดูแลลูกชายนะโดยคุณแม่ก็รู้แล้วว่าตอนนี้พิคาชูงอนซาโตชินะเอ๊แต่ว่ายังไงก็ตามแล้วพยายามพูดปลอบใจพิคาชูด้วยว่ายังไงซาโตชิเองก็ต้องรักพิคาชูมากๆอยู่แล้วเพราะว่าพิคาชูเป็นโปเกมอนตัวแรกของซาโตชิเลยนะอ่ะก็จะมีการปลอบใจกันแต่ว่าเหตุการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับคุณแม่ก็แยกย้ายกลับไปนะครับกลับไปบ้านเนาะส่วนซาโตชิเองก็ยังฝึกฝนริโอรุอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วทำให้พิคาชูนั้นต้องใช้คำว่าหนีออกจากบ้านไปเลยนะโชคดีว่าตอนนั้นน่ะพ่อของซาโตชิเอ้ยไม่ใช่บาเรียสนะครับบาเรียสยังอยู่นะครับกับซาโตชินะแล้วเขาก็ตามพิคาชูไปพอตามพิคาชูไปเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นการเดินทางของบาเรียสกับพิคาชูซะอย่างนั้นเลยครับใช้คำว่าหลงกันไปหลงกันมาจนได้มาโผล่ที่บ้านซาโตชินะซาโตชิเองก็ได้รู้ตอนนั้นแหละครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาแคร์พิคาชูน้อยไปให้พิคาชูฝึกน้อยไปหน่อยเมินพิคาชูนะก็ขอโทษขอโพยกันไปนะครับถึงแม้พิคาชูเองจะงอนนิดเดียวนะครับแต่ว่าเรื่องราวมันก็บานปลายนอกจากการที่ว่าไปหลงทางกับบาเรียสขึ้นรถผิดเดินไปนู่นเดินไปนี่อะไรเงี้ยซึ่งพอได้กลับมาแล้วซาโตชิขอโทษขอโพยแล้วพิคาชูก็ให้อภัยด้วยการช็อตไฟฟ้าไปหนึ่งทีครับผมเป็นเรื่องราวการเคลียร์ความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่าทำให้พิคาชูกับซาโตชิก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองครับต่อมาจะเป็นตอนที่สามสิบห้านะครับตอนที่สามสิบห้ามีชื่อตอนว่าพิคาชูฉันจะจับนายอ่าซึ่งก็เป็นตอนที่จะว่าเรื่องของตัวโกเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักได้นะครับคือเป็นตอนที่ว่าเฮ้ยพิคาชูเองก็ฝึกฝนการต่อสู้มาระยะหนึ่งแล้วนะและโกเองอยู่ๆก็ตรัสรู้ขึ้นมาได้ว่าเออหรือว่าฉันจะจับพิคาชูด้วยดีนะพอคิดได้แบบนี้ปุ๊บก็ไปพูดคุยศึกษากับศูนย์วิจัยนะครับว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นหุบเขาพิคาชูครับซึ่งหุบเขาพิคาชูตรงนี้น่าสนใจนะครับตรงที่ว่าพิคาชูแล้วเนี่ยถ้าเป็นโปเกมอนป่าดั้งเดิมนะครับมันเป็นโปเกมอนที่ชอบมารวมตัวกันชอบเอาแก้มมาถูกันเพื่อที่จะส่งผ่านพลังงานไฟฟ้าซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมสถานที่แห่งนั้นนะครับเป็นสถานที่ที่พิคาชูอยู่เยอะแล้วมันก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้แหละครับที่ว่ามีสายฟ้าช็อตไปช็อตมาเพราะว่าตัวของพิคาชูมันก็ส่งผ่านกระแสไฟฟ้าด้วยกันเนาะแต่ความน่าสนใจไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าไอ้ตรงหุบเขาสถานที่ที่พิคาชูอาศัยอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะมีส่วนหินบางส่วนครับผมที่กระเทาะออกมาแล้วจะกลายเป็นหินสายฟ้าซึ่งหินสายฟ้าเนี่ยก็ทำให้พิคาชูวิวัฒนาการได้ใช่ไหมแต่พิคาชูของซาโตชิเนี่ยเขาจะไม่วิวัฒนาการอยู่แล้วนะครับส่วนโกเองก็คือจะจับพิคาชูนั่นแหละเออแต่ว่าพิคาชูก็ดันวิวัฒนาการเป็นไรชูซะอย่างนั้นเลยครับถือเป็นการเติมเต็มโปเกเด็กซ์อีกรูปแบบหนึ่งของตัวโกนะ แต่ว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับมีพิคาชูแล้วก็ต้องมีพวกแก๊งร็อกเก็ตเข้ามาแจมซะหน่อยนึงสิจะมาจับตัวพิคาชูครับผมสุดท้ายก็คือโดนพวกโกกับซาโตชิร่วมมือกับพวกพิคาชูทั้งหลายนะในการที่จะช็อคพลังงานไฟฟ้าใส่พวกแก๊งร็อกเก็ตจนตุ้มตามตุ้มตามกันไปนะครับซึ่งชอบการรวมตัวของพิคาชูมากเลยครับผมมีการตั้งเป็นเสาใช่ไหมแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าร่วมกันตอนนั้นจะเรียกว่าพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ก็ไม่น่าจะได้นะครับน่าจะเป็นล้านโวลต์อ่ะเพราะว่ามันมีหลายตัวที่รวมพลังการโจมตีใส่แก๊งร็อกเก็ตนั่นเองเนาะแล้วตอนต่อมาจะเป็นตอนที่สี่สิบเอ็ดนะครับตอนที่สี่สิบเอ็ดมีชื่อว่าแผนการลงเสียงพากย์พิคาชูนูมาโครครึ่งเดียวครับผมซึ่งอันนี้เป็นชื่อตอนแยกกันนะครับเพราะว่าตอนสี่สิบเอ็ดมันจะมีกิมมิคตรงที่ว่ามีแบ่งเป็นสองตอนตอนละสิบนาทีครับปกติอนิเมะตอนนึงมันจะยี่สิบนาทีเนาะแต่ว่าอันนี้คือแบบแบ่ง part มาเลยซึ่ง part ของนูมาโครเราไม่พูดถึงอยู่แล้วครับเราจะพูดถึงทำไมต้องมีลงเสียงพากย์พิคาชูนะครับ story ก็จะประมาณว่าเนี่ยมันเป็นวันว่างๆของแก๊งร็อกเก็ตที่ว่าเนียสป่วยขึ้นมาครับพอเนียสป่วยปุ๊บเนี่ยอยู่ๆมุซาชิกับโคจิโร่เขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าฮึ่มที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะใช้งานเนียสมากเกินไปโดยเฉพาะเรื่องของการที่เวลาโปเกมอนพูดเนี่ยเนียสจะรู้ภาษาโปเกมอนนะครับแล้วก็จะเป็นล่ามในการแปลให้มุซาชิกับโคจิโร่ได้ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นนะครับก็เริ่มคิดกันว่าเฮ้เราจะฝึกพากย์เสียงพิคาชูดีไหมนะเนี่ยเรามีพวกแบบว่าเป็น footage ที่ถ่ายตอนพิคาชูสู้กับเราอะไรแบบนี้ลองมาฝึกพากย์เสียงซิว่าเราเข้าใจสิ่งที่พิคาชูต้องการจะสื่อสารไหมถ้าทำอย่างนั้นได้ปุ๊บเนี่ยตัวของเนียสก็จะได้มีเวลาว่างมากยิ่งขึ้นอ่าเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับเนียสนะครับผมซึ่งดูแล้วควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอยู่ๆก็มาบอกกับเนียสว่าเนียสเดี๋ยวพวกฉันจะฝึกพากย์เสียงนะบอกหน่อยว่าพิคาชูนั้นน่ะเขาพูดอย่างนี้ฉันพากย์เสียงลงไปแบบนี้ฉันเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับอ่าท่านผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมว่าการทำแบบเนี้ยเนียสแม่งก็เหนื่อยเท่าเดิมนะครับหรืออาจจะเหนื่อยกว่าเดิมก็ได้แม่งต้องมานั่งเช็คภาษาว่าแปลถูกไหมแทนที่ตัวเองจะเป็นคนแปลคนเดียวไปเลยซึ่งมุซาชิกับโคจิโร่ก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเออแต่ทีนี้เนียสเองก็ไม่ได้เช็คอะไรมากมายเพราะว่าตัวของเขาก็ป่วยอยู่ด้วยซึ่งก็ทำวนไปวนมานั่นแหละครับจนเวลาผ่านไปไม่ถึงวันเงี้ยเนียสก็หายป่วยขึ้นมาเนาะอ่าและทีนี้ก็เตรียมแผนการที่จะไปบุกกับเจ้าเด็กแสบต่อโดยที่พิคาชูเนี่ยมีบทบาทโผล่มาใน footage เป็นหลักเลยครับไม่ได้มีบทเด่นอะไรสมกับที่ชื่อของพิคาชูโผล่มาในชื่อตอนนะนะแล้วตอนต่อมาก็จะเป็นตอนที่สี่สิบแปดครับตอนที่สี่สิบแปดมีชื่อว่าหุ่นยนต์พิคาชูกับสถานการณ์วิกฤตซึ่งเป็นช่วงที่ว่าโกเนี่ยเพิ่งชนะการแข่งขันกินจุมานะครับแล้วก็ได้คูปองในการที่จะไปกินอาหารที่ภูมิภาคอิชูแล้วก็เดินทางไปกินพวกอาหารต่างๆขึ้นชื่อของภูมิภาคอิชูเนาะแล้วก็มีพวกแก๊งร็อกเก็ตอยู่ครับแก๊งร็อกเก็ตในตอนนี้นะครับก็จะมีการวางแผนกันว่าคือเนียสเขาไปสร้างหุ่นยนต์ก๊อปปี้ของพิคาชูซึ่งเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วเลยครับน้ำหนักผิวสัมผัสหรือกระทั่งพวกแบบหน้าตาอะไรพวกนี้นะเหมือนกับพิคาชูของซาโตชิเป๊ะแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่เรื่องนึงครับผมคือไอ้พิคาชูตัวเนี้ยมันลอกเสียงพิคาชูไม่ได้ครับเนียสทำไม่ได้เนียสบอกว่ายังไงก็ตามแล้วมันร้องฮิคาชูอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งไอ้ฮิคาชูตัวนี้แหละครับตัวแก๊งร็อกเก็ตหวังว่าจะเอาไปวางไว้สลับกับของซาโตชิเนาะซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ไงเป็นตัวปลอมนะครับวันหนึ่งก็จะหมดอายุโดยถ้าไปสลับกับของซาโตชิได้ปุ๊บก็เท่ากับว่าได้พิคาชูตัวจริงมาอันนี้ก็จะเป็นผลงานที่คุ้มนะถ้าเกิดว่าทำสำเร็จซึ่งตอนแรกคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมี story พ่วงมาของฝั่งซาโตชิว่ามีลูคาริโอ กับเอสเบิร์นที่เขาดูแบบว่าจะทะเลาะกันเรื่องของกินเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วทีนี้ไอ้พวกแก๊งร็อกเก็ตที่คิดว่าสามารถสลับตัวพิคาชูได้แล้วใช่ไหมพวกเขาก็พยายามที่จะหลบหนีไปแล้วทีนี้เอสเบิร์นกับลูคาริโอก็เห็นซะก่อนนะครับก็เลยจะพยายามไปตามตัวพิคาชูคืนมาให้และทีนี้ไอ้แก๊งร็อกเก็ตมันจะมีเป็นปืนยิงยางกาวด้วยครับซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดความหนึบหนับหนึบหนับยิงไปโดนแขนของลูคาริโอกับเอสเบิร์นเนาะซึ่งตอนนั้นแม่งทะเลาะกันอยู่ด้วยนะครับแล้วทีนี้ต้องมาติดหนึบกันแล้วก็ต้องช่วยพิคาชูอีกหลากหลายเรื่องราวซะเหลือเกินนะซึ่งตอนนั้นนะครับพวกแก๊งร็อกเก็ตก็ได้ตัวพิคาชูไปแล้วและเอสเบิร์นกับลูคาริโอก็พยายามประยุกต์วิธีนะครับผมแม้ว่าจะมีเป็นส่วนยางยืดติดอยู่ที่แขนของมันก็ตามก็สามารถที่จะเหวี่ยงนู่นเหวี่ยงนี่โจมตีได้ไม่ใช่หรือไงซึ่งแค่สองตัวนี้นะครับไม่ต้องมีโกไม่ต้องมีซาโตชิมาออกคำสั่งเลยเขาก็สามารถที่จะจัดการกับแก๊งร็อกเก็ตไปได้ซึ่งจังหวะที่แก๊งร็อกเก็ตกระเด็นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจังหวะนรกนะครับคือเอสเบิร์นกับลูคาริโอเขาต้องการช่วยพิคาชูใช่ไหมแต่พิคาชูเนี่ยกระเด็นไปกับพวกแก๊งร็อกเก็ตนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็คือต้องตามไปช่วยกันต่อแล้วแต่ลูคาริโอกับเอสเบิร์นเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะไหวแล้วต้องรีบไปตามเทรนเนอร์อย่างซาโตชิกับโกมาช่วยซะหน่อยแล้วสินะอ่ะพอเอสเบิร์นกับลูคาริโอกลับไปหาโกกับซาโตชิปุ๊บเนี่ยก็ได้เห็นว่าพิคาชูอยู่ที่เดิมครับผมนั่นหมายความว่าไอ้แก๊งร็อกเก็ตมันเอาตัวก๊อปปี้กลับไปนะครับไม่ได้ทำการสลับใดๆเลยครับผมเท่ากับว่าโปรเจกต์นี้ล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่กี่ร้อยแล้วก็ไม่รู้นะครับผมตอนต่อมาจะเป็นตอนที่หกสิบเจ็ดนะตอนที่หกสิบเจ็ดจะชื่อตอนว่าพิคาชูเป็นผู้ต้องสงสัยครับผมซึ่งพิคาชูเป็นผู้ต้องสงสัยได้อย่างไรนะครับตอนนั้นก็คือในเหตุการณ์ของเมืองคุจิบะมันเกิดความเดือดร้อนกับชาวบ้านตรงที่ว่ามีโปเกมอนไปขโมยไฟฟ้าตามบ้านต่างๆครับซึ่งการไปสู่การขโมยไฟฟ้าอย่างนี้นะครับผมจากที่เคยทำโปเกเด็กซ์มาก็รู้นะว่ามันมีโปเกมอนหลายตัวจริงๆที่แบบเอาแบบนี้เลยอะแต่ว่ากูอยากเติมพลังงานไฟฟ้าแล้วเมฆฝนคะนองมันไม่มาเลยเราก็ไปดูดพลังไฟฟ้าจากบ้านของคนนู่นคนนี่อะไรแบบนี้เลยก็น่าจะสบายกว่าใช่ไหมซึ่งพอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าค่าไฟของบ้านหลังนั้นหลังนู้นที่ถูกดูดไฟนะครับมันจะแพงขึ้นมหาศาลเลยใช่ไหมและทีนี้ก็จะมีนักสืบเด็กเกอร์ที่มากับคุณจุนซ่าใช่ไหมมาสืบเรื่องสืบราวซิว่าใครคือคนร้ายเพราะตอนนั้นเนี่ยก็ไปสืบเรื่องสืบราวมาในเมืองพอประมาณแล้วพวกโปเกมอนไฟฟ้าที่คาดว่าน่าจะกินไฟฟ้าเป็นอาหารดูดซับพลังงานไฟฟ้าจากบ้านได้อย่างเงี้ยทุกคนมีพยานยืนยันที่อยู่กันทั้งหมดเลยและทีนี้พอเหลือแค่โปเกมอนในสถานวิจัยซากุระงินะครับก็สาวมาถึงตัวพิคาชูว่าภาพสเก็ตของคนร้ายที่พวกชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยน่าจะเป็นพิคาชูนี่แหละแล้วทีนี้นักสืบเด็กเกอร์เขาก็เอาพิคาชูไปสอบสวนกันยกใหญ่เลยครับผมเล่นเอาซาโตชิไม่พอใจเลยนะว่ามาทำให้พิคาชูเหมือนเป็นคนร้ายแบบนี้ได้ยังไงอ่าและทีนี้ก็พยายามสืบค้นเรื่องราวไปคุณจุนซ่าก็พอจะเข้าข้างซาโตชิได้นะครับเพราะว่าเขาก็รู้จักทั้งซาโตชิแล้วก็พิคาชูดีไม่น่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้ไปได้แล้วไปไปมาๆปุ๊บก็พยายามสืบค้นเรื่องราวจนได้รู้ว่าคนร้ายตัวจริงก็คือโมรุเปโกะของแก๊งร็อกเก็ตนั่นเองครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่แม่งทำให้สงสารแก๊งร็อกเก็ตมากเลยนะเพราะว่าพวกแก๊งร็อกเก็ตนะครับพอได้โมรุเปโกะมาอยู่ในทีมปุ๊บเนี่ยไอโมรุเปโกะเนี่ยมันกินโหดชิบหายเลยครับผมก็เลยแบบว่าขโมยอาหารพวกแก๊งร็อกเก็ตกินดูสิครับแก๊งร็อกเก็ตหน้าตอบขนาดนี้เลยนะบวกกับการที่ว่าไอ้พวกแก๊งร็อกเก็ตเนี่ยมันก็เอารถผลิตไฟฟ้ามาเพื่อที่จะไปสูบพลังงานไฟฟ้าแล้วมารู้ภายหลังว่าไอ้โมรุเปโกะเนี่ยมันต้องการกินของกินครับผมมันไม่ใช่ว่าต้องการกินพวกพลังงานไฟฟ้าขนาดนั้นแล้วไอ้พวกแก๊งร็อกเก็ตที่พาโมรุเปโกะไปด้วยอย่างเงี้ยโมรุเปโกะที่ไปอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็เลยถูกบันทึกเหมือนกับว่า เป็นภาพสเก็ตของคนร้ายนั่นแหละครับอ่าแต่ว่าพวกแก๊งร็อกเก็ตที่พยายามรวบรวมไฟฟ้าตรงนี้ก็พลาดไปแล้วก็ต้องมาต่อสู้กับพวกซาโตชิและซาโตชิก็ยิ่งโมโหเลยครับผมบอกว่าเนี่ยไอ้พวกแก๊งร็อกเก็ตบังอาจมาทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าพิคาชูเป็นคนร้ายอย่างนี้ยอมไม่ได้นะก็จัดการพวกแก๊งร็อกเก็ตไปนะครับแล้วพอเคลียร์เรื่องเคลียร์ราวกันเสร็จปุ๊บคุณนักสืบเด็กเกอร์ก็ต้องมาขอโทษขอโพยนะครับที่เข้าใจพิคาชูผิดไปนั่นเองครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการจบแบบ happy ending นั่นเองเนาะแล้วตอนต่อมานะครับผมคือตอนที่เจ็ดสิบสามครับชื่อตอนมีชื่อว่าหัวหน้าทหารคือพิคาชูมุ่งต่อไปไทเรสึครับผมซึ่งอันนี้ก็คือตามชื่อตอนนะครับไม่ได้มีแค่พิคาชูแล้วมีไทเรสึด้วยครับผมไทเรสึก็จะเป็นเจ้าโปเกมอนเรียงแถวแบบนี้นะครับมีทั้งหมดหกตัวมารวมอยู่กันเป็นโปเกมอนตัวเดียวนะครับโดยตาม lore story หรือตามข้อมูลในโปเกเด็กซ์แล้วเนี่ยไอตัวไทเรสึที่อยู่หน้าสุดนะครับมันจะเป็นผู้นำในการที่จะออกคำสั่งป้องกันโจมตีและไอพวกห้าตัวที่เหลือเนี่ยก็ต้องมีการประสานงานเป็นอย่างดีนะครับซึ่งพื้นฐานแล้วเนี่ยไทเรสึมันทำอย่างนั้นได้จริงๆแต่ทีนี้โกกับซาโตชิที่เดินทางไปแล้วก็ได้เจอกับไทเรสึมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับผมคือการออกคำสั่งเนี่ยไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่นะไอตัวหัวหน้าก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจอะไรแบบนี้นะครับตอนแรกทำทีเหมือนจะเล่นงานพวกซาโตชิใช่ไหมซาโตชิก็เลยใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์ช็อตไปตุ้มหนึ่งครับผมแล้วทีนี้พอช็อตไปโดนไทเรสึปุ๊บหกตัวกระจุยหมดเลยอ่าแล้วทีนี้ไอตัวหัวเนี่ยไปอยู่กับโกแล้วห้าตัวที่เหลือก็อยู่กับซาโตชิใช่ไหมแล้วไอ้ห้าตัวที่เหลือนั่นนะครับมันดันมาเข้าใจว่าพิคาชูเป็นหัวหน้าทหารของมันแล้วตอนเนี้ยคือแบบว่าไอ้หัวหน้าคนก่อนเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ไม่ดีเลยอ่ะเออพอพิคาชูมาเป็นหัวแถวให้มันปุ๊บพวกมันก็จะดูอุ่นใจมากยิ่งขึ้นในทางกลับกันของฝั่งโกนะครับที่ได้ตัวหัวหน้าไปใช่ไหมคราวนี้ก็ฝึกฝนว่าเฮ้ยถ้ายังไงแล้วเนี่ยนายมาฝึกกับโปเกมอนของฉันไหมพยายามฝึกออกคำสั่งแล้วก็ให้พวกโปเกมอนของตัวเองนะครับห้าตัวมาเรียงกันนะครับมีไรชูมีเอสเบิร์นมียานาปุมีบาโอปุอะไรพวกนี้ด้วยโดยฝั่งโกเนี่ยฝึกตัวหัวหน้านะครับส่วนฝั่งซาโตชิก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะให้พิคาชูฝึกนำออกคำสั่งให้ไอ้ห้าตัวที่เหลือเนี่ยมันทำตามดิว่าได้ผลไหมอ่ะแล้วสุดท้ายก็คือได้ผลครับผมไอ้พวกไทเรสึเหล่านี้หกตัวกลับมารวมตัวกันแล้วก็สามารถสำแดงผลของการฝึกได้ในเวลาอันสั้นเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับเข้ามาในวงโคจรนั่นก็คือโคโอริโปนั่นเองครับโคโอริโปก็จะเป็นโปเกมอนเพนกวินที่มีน้ำแข็งอยู่ตรงหน้าของมันใช่ไหมครับอ่าและทีนี้ก็มีการ fight กันเล็กๆน้อยๆจนโคโอริโปเนี่ยไอ้น้ำแข็งตรงหน้ามันแตกนะก็จะได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของมันแต่ด้วยความที่เป็นโปเกมอนออกแนวเนี้ยกันนะครับไทเรสึมันก็ไม่ได้ดุดันอะไรแล้วโคโอริโปมันก็ไม่ได้ชอบการต่อสู้อะไรขนาดนั้นแค่มาปะทะกันโดยบังเอิญและทีนี้ตัวของโคโอริโปกับไทเรสึก็แยกกันนะครับแล้วสุดท้ายก็ตามสไตล์ของโกนะครับจับไทเรสึได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเจ็ดตอนของโปเกมอนเจอร์นี่นะครับที่ชื่อตอนเนี่ยมีชื่อพิคาชูอยู่นะเท่าที่ผมเล่าไปก็เอาเป็นภาพรวมของแต่ละตอนนะครับว่าเท่าที่มีการพูดถึงพิคาชูว่าพิคาชูเขามีบทบาทอะไรยังไงซึ่งบางตอนมีชื่อพิคาชูก็จริงแต่บทบาทพิคาชูก็จางๆเหลือเกินนะไม่ได้มีความเข้มข้นอะไรขนาดนั้นแต่บางตอนอย่างตอนที่สามสิบเนี่ยผมชอบนะตรงที่ว่าพิคาชูถึงกับงอนซาโตชิเลยแบบว่าอยู่กันมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วน่าจะคุ้นเคยกันแล้วยังมีมุมงอนๆแบบนี้ให้เราเห็นเลยอ่ะส่วนอีกตอนนึงที่ผมชอบก็ตอนที่หกสิบเจ็ดนะ ได้กลิ่นอายของยอดนักสืบโคนันครับผมว่าคนร้ายก็คือเธอนั่นแหละนะอะไรแบบนั้นและที่ชอบมากก็คือตอนที่นักสืบเด็กเกอร์เขาล็อกกุญแจมือพิคาชูครับเนี่ยล็อกแบบเนี้ยแล้วพิคาชูคือแบบสะบัดนิดนึงกุญแจมือก็หลุดแล้วนะเนี่ยเออมันล็อกอีท่าไหนของมันวะเนี่ยนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมมีใครเคยดูโปเกมอนเจอร์นี่มาก็น่าจะเคยผ่านตอนเหล่านี้มาเนาะมีความประทับใจยังไงเกี่ยวกับตอนที่มีชื่อพิคาชูและบทบาทของพิคาชูในตอนนั้นๆท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ